ฝนตกก็บ่เศร้ากันแล้ว <laughs> เต้นกันมาลืมกึมๆเลยนะเอาลงไปสู่ ฝนยังแรงอยู่ที่นี่ <laughs> เอาสู้ลงไป <laughs> ซอย23มานี่ นิคมพัฒนาซอย23พี่น้องฝนก็ลงฝนคนก็เต้นก็เต้นเพราะเต้นนะ จากพี่ตีมาแล้วเนี่ย <laughs> โซ่ดากโซ่คนกันเต็มเลยพี่น้อง หมอสิบล้อทนไหวเว้ยไปสักหน่อยสิบอก <laughs> เอ้ยมันไปสูบยาสักหน่อยสิมึงด่ากูสาวดิบอก <laughs> เออลงไปเต้นกับเขาแล้วเนี่ย ท่าแป้งละสู้วันนี้ <laughs> เอ้ย เด็กหน่อยยังไงก็ได้ไปเนาะยังหน่อยอยู่เนาะ
ได้ทุกแนวได้ทุกสไตล์นะครับเพราะว่าดีเจที่นี่ค่อนข้างจะเก่งมากนะฮะ สี่สาวคุยตี้ยกไปยกไปค่ะเชิญ
มันจางมาเลย จัดไปพี่น้องเขาจะตี เบิ่งเขาจะตีก่อนเฮา บ่ลงไปเล่นเขาหรอกพี่น้องแต่เบิ่งเขาจะตีก่อน
บอกว่าสี่สาว ส้มบัวมาเลีย อะไรนะส้มบัว ส้มโบมาเลียหน่อย ส้มโบมาเลียหน่อย
เออเด็กหน่อยตัวอแอก็เป็นตะเบิงอยู่พี่น้องคนเฒ่าบ่เป็นตะเบิงดอก <laughs> เด็กหน่อยอย่าหายกันยังไข่อยู่เป็นเด็กหน่อย <laughs> มีคนเฒ่าบ่แล้ว ฝั่งนี้ก็เล่นพี่น้องเฮ้ย มะขามคู่ก็เล่นตรงนี้ <laughs> คนแก่สูงอายุสนุกสนานเหมือนเดิม <laughs> โอ้ข้างในแม่ข้างในมีสาวๆอยู่ ไปเลาะต้องไกลมาทายอยู่หน้าบ้านเจ้าของพี่น้อง <laughs> เออมีสาวๆเลยนี่สาวๆคาราโอเกะ <laughs> นี่แล้วพ่อเออน้ำแข็งน้ำแข็งขายกันทั่วไปเลยเนี่ยตรึมเลยพี่น้องเออสาวใหญ่สาวเฒ่า มาครบปั๊ด เด็กน้อยก็มีพี่น้อง <laughs> ซอย23มื้อนี้ <laughs> นิคมพัฒนาซอย13เครื่องเสียงตึม ไปของหนาวกันเลย เต็มหมดพี่น้องสาวๆเต็มรถ สายสาวเล็กหน่อยนะพี่น้อง เออสาวเล็กหน่อยโตแต่เองก็เพราะว่าทายอยู่เลยพวกเด่นสงกรานต์เนี่ยกองด่ากองกลอยู่ รถพี่ก็นมหกเลยทีนี้ <laughs> มึงพี่น้องนมเป็นนมเป็นนมเลยพี่น้องเออ ไอเดี๋ยวพวงบาทมาใส่รถเลยเนี่ย เออ ปืนฉีดน้ำเต็มเลย <laughs> หนาวสั่นตะบอกเนี่ยสายพุ่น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  โอ้โหมันจะโค้งง่ายวะเฮาแม่ <laughs> มากลับออกทางเก่าดีกว่าเนี่ย
ฉันมีทางออก
ทางออก ของไหน หลังรถกันเต็มเลยพี่น้องหลังรถเท่านั้น เอารถแทนเฮือนเลยทีนี้
ไปอะไรเห็นไหมไม่ได้ติดขนาดนั้น
อ่ะหลังกันไหนไว้ท้ายเอา <laughs> รถหดรถกันเนี่ยพี่น้องคนเด่นไม่มีหดรถกัน สิฟังเซเว่นนี่ก็เต็มเลยพี่น้องโอ้โห ท้ายสาวเนี่ยสาวเถา
เอาสื่อสารนะ
เถาได้เนี่ย <laughs> ซ้ำหนุนโตแล้วเนี่ย รถคันนี้เถาแล้ว สาวรุ่นเถาพี่น้อง อีนี่บอกเคยคนขับ
ผมสะบัดไปทีเดียว
คนเฒ่า คนเฒ่า คนเฒ่าก็ไม่ยอมพี่น้องเล่นที่ร้านคนเฒ่าก็ได้ในรถ มอไซค์มาเป็นฝูงเลยพี่น้องโอ้โห มอไซค์
น้องแพรวน้องพาวบอกว่าเต้นรำวงพอแล้ว
เปิดไฟแบบ น้ำหดบึด
จ้ะ
น้องแพรวน้องพาวบอกว่าขยับจังหวะให้หนูหน่อยได้ไหม
โอ้โหได้เลยครับผม
ตอนนี้เอวหนูพร้อมใช้งานแล้วสำหรับน้องแพรวน้องพาวนะครับผมเนาะอาสามชาย้อนยุคอีกสักช่วงจากเราไทยรัฐแห่ละกันครับ
เออ
เฮ้ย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 
โอ้โห
จัดเพลงเต็ม
เฮ้ย
ดูเอว
ที่เลยพี่น้อง
โอ้โหแม่คุณเฮ้ย บอสหนูอยากได้ชุดนี้อ่ะ
เท่านี้ก็เท่าแล้ว
วอนวัดอาโปรดเห็นใจนะคะ
น้องเจนครับรับรางวัลจากคุณแม่หน่อย
คนละตัวกับพี่นี่พอดีเลยพี่
พอดีเลยพี่นี่ใช้ผิดประเภทครับไม่ให้หรอก อ้าวเฮีย
เลื่อนไปดิ
ถ่ายช่วงนี้ให้ ผู้สาวถึงลุ่มแบบสู้ <laughs> มารอดจะคนเดี๋ยวนี้ ถือว่าจับเป็นแกบเป็นพันนะ <laughs> รถผู้วาวก็พ่ออยู่ผู้วาวเนี่ย สงกรานต์ของมึนเมาเพียบหิวไปเต็มถุงเลยพี่น้องโอ้ เขาสาดน้ำอยู่ เลยนะ ขาลงมาถ่ายรูปกันจะซื้อพี่น้อง ไปว่าไรแล้ว แน่นเป็นแน่นซอย23มานี่ <laughs> อิงติ้งอิงติ้งอิงติ้งนะไม่เติมมันอีกชัว3 ทุ่มมันจะออกอะไรว่าไรพี่น้องเนี่ย มึงเอาพี่น้อง <laughs> สงกรานต์ซอย23มาเนี่ย เอ้ยสงกรานต์3ตายมามึง <laughs> ติดกำลังจังอยู่ข้างในหมดแหละ3 ทุ่มมันก็ไม่ได้ออกเงื่อนหรอกเนี่ย หน้าดำหน้าแดงก็เลยกู คนหนุ่มคนสาวก็ว่าคนเยอะ อย่างยังไม่ได้ทั้งหมดอย่างของกินพี่น้อง <laughs> เออมันไม่เล่นเขาหรือไงก็ได้ <laughs> รถฝรั่ง สงกรานต์ปีนี้พี่น้องพักไป